นี่ปาล์มแพงมาหลายเดือนแล้ว
อืม
นะครับตอนนี้ผมไปเห็นสถิติของรถยนต์ที่บอกไหนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่แล้วทำไมรถยนต์อย่างโตโยต้าค่ายโตโยต้าเนี่ย โตขึ้นเกือบ 10% น่ะ
อืม
ถามว่าแล้วมันใครเป็นคนซื้อรถอ่ะ ผมว่าชาวสวนปาล์มนี่แหละเป็นคนซื้อรถ
ช่วยอุดหนุนนะคะ
โอ้โหปาล์มโลละ10 บาทอ่ะ10 กว่าบาทอ่ะปีนี้
<laughs> แต่ก่อนมันขายได้เท่าไหร่คะพี่ถนอมไม่จำได้ว่าตอนเด็กๆเอ๊ะปาล์มมันราคาตกอะตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอะค่ะไปสวนปาล์มอะ
คือไม่ต้องวัยรุ่นนะฮะมันก็มีส่วนใหญ่ราคามันจะถูกนะ
อืม
ตั้งแต่บาทกว่า2 บาท3 บาทไม่เกิน4 บาทจนกระทั่งรัฐบาลนี้เขาประกันรายได้ว่าถ้าปาล์มราคา
ต่ำกว่า
ต่ำกว่า4 บาทเนี่ยเขาจะประกันรายได้ไว้ที่4 บาท
ค่ะ
เห็นไหมแสดงว่าราคามันต่ำนะ
อันนี้ไม่ต้องใช้เงินประกันรายได้เข้ามาช่วยเลยเพราะราคามันสูงเกินราคากลาง
ใช่ แล้วผมเข้าใจว่าตั้งแต่มีนโยบายประกันมาเนี่ยปาล์มช่วงสัก ปี62 63เนี่ยราคาต่ำและต้องชดเชย ประมาณบาท2 บาทอะแต่ว่าพอหลังตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้เนี่ยไม่ชดเชยละราคาจะสูงขึ้นมาก
อือฮึ อืม
แล้วก็เกษตรกรก็รายได้ดีตอนนี้นะ รายได้ดีทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันปาล์มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ส่งผลกระทบไปทั่วโลกแล้วนะ น้ำมันปาล์มเนี่ย คือประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นผู้ผลิตปาล์มรายใหญ่ที่สุดของโลก นะครับ เขางดส่งออกน้ำมันปาล์ม นะฮะทีนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักปี2 ปีก่อนหน้านี้พวกสหภาพยุโรปเนี่ย ต่อต้านน้ำมันปาล์ม
อือฮึ
นะครับ ให้ซีโร่น้ำมันปาล์มเลยอะ แล้วก็ต่อต้านอินโดนีเซียหาว่าไปตัดไม้ทำลายป่าเผาป่าแล้วก็ปลูกปาล์มใช่ไหมทำให้ที่อยู่ลิงอุรังอุตังก็ไม่มีที่อยู่
อืมปลูกปาล์ม ส่วนใช่มันจะทำให้สูญพันธุ์ไปด้วย
ก็บีบเขาทุกทิศทุกทางเหมือนกันในช่วงนั้นแหละคือช่วงเวลาของน้ำมันปาล์มราคาถูกแล้วก็ตกต่ำเป็นอย่างมากประเทศไทยชาวสวนปาล์มก็โอดครวญร้องชุมนุมกันอยู่เรื่อยๆ นะครับจนกระทั่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่สมัยคสช.มาจนถึงตอนนี้ ก็ต้องเอาน้ำมันปาล์มไปเป็นส่วนผสมของน้ำมันดีเซล
อือฮึ
นะครับทำกันไปถึงขั้น B100
ค่ะ
คือว่าเอาน้ำมันปาล์ม
ปาล์ม
100% เลยมาใช้ไม่มีดีเซลเลย
100%ค่ะ
แล้วก็ที่มากที่สุดก็คือ B20
ค่ะ
B20 ก็คือเอาน้ำมันดีเซล
เบนซิน
80เอาน้ำมันปาล์มเติมเข้าไปเนี่ย
อือฮึ
20% เรียกว่า B20
B20ค่ะดีเซล
แล้วตอนนั้นก็ขอร้องว่ารถบรรทุกช่วยเติมหน่อย นะครับจะได้เป็นการช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์ม ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนบัดนี้เวลานี้น้ำมันปาล์มประมาณ 9-10 บาท แล้วก็น้ำมันปาล์มในตลาดโลก มีปัญหาอินโดนีเซียไม่ส่งออกก็กระทบกับการใช้น้ำมันปาล์มในอุตสาหกรรมอาหาร ในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนายกก็มอบหมายผมว่าน่าจะมอบกระทรวงพาณิชย์แหละเรื่องน้ำมันปาล์มนะให้ดูแลเรื่องน้ำมันปาล์มเรื่องการส่งออกด้วย
อือหือ
ก็แปลว่าเป็นสัญญาณออกมาแล้ว จากเดิม ต่อต้านน้ำมันปาล์มบัดนี้น้ำมันปาล์มก็กลายเป็นที่ต้องการ นะครับแล้วก็ วันนี้ทาง รถบรรทุกเขาก็ไปชุมนุมกันที่หน้าทำเนียบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเรียกร้องเรื่องของการ ลดราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยที่เขาจะขึ้นตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
ให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซล ใช่ซึ่งนายกก็บอกว่าเราเนี่ยนะคะจะรับข้อเสนอเอาไว้ก่อนละกันข้อพิจารณามาพิจารณาก่อนเพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลเองก็ดูแลมาแล้วระยะหนึ่งซึ่งดูแลจนกระทั่งกองทุนน้ำมันเนี่ย หมดแล้ว
ครับ
นะคะทีนี้เช่นเดียวกับเงินที่กู้มาเสริมเนี่ยก็ทำท่าจะล่อยหลอกันไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะต้องดูว่าเราช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบ 50,000 ประมาณ 56,000 ล้าน
อืม
56,000 ล้าน
ค่ะ
ผมว่าอย่างนี้นะอันนี้พูดกันเสียก่อนเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่สำคัญที่สุดมากกว่าโควิดแล้วนะตอนนี้นะเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ย คือวันที่1พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดประเทศ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามามาตรการทั้งหลายที่เกี่ยวกับโควิดเนี่ยเราเปิดเกือบจะทั้งหมดแล้วนะ
ก็ผ่อนคลายหมดเลย ถูกต้องค่ะ
เหลือแค่เพียงบ่อนเหลือแค่เพียงบ่อนวัวบ่อนไก่นะ
แบบผับบาร์คาราโอเกะ
ขับบาร์อะไรเงี้ยนะครับนอกนั้นเราก็เปิดกันเกือบจะเป็นปกติแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันที่1พฤษภาคมเขาจะเปิดในขณะเดียวกันเนี่ย ตามนโยบายตอนนี้ก็คือน้ำมันดีเซลจะลอยตัว
อืม
จะไม่ตรึงไว้ที่30บาทแล้วจะให้ลอยไปตามราคาที่แท้จริง เพราะฉะนั้นราคาที่แท้จริงณขณะนี้เวลานี้ราคาน้ำมันทีมงานขึ้นราคาน้ำมันของโลกวันนี้ขึ้นมาก่อน ของ WTI กับ เบรนท์ทะเลเหนือ2ตลาด นะครับ นี่ที่ขึ้นมานี่ของอะไรเนี่ยเอ๊ะมองเห็นไหม
ไม่เห็นนะคะ
อันนี้คือเบรนท์ทะเลเหนือครับเบรนท์ครับ 105.47 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนี่คือวันนี้นะครับ ก็ขึ้นมาอีก 0.8182% ตัวเลขนี้เป็นการซื้อขายเรียลไทม์อยู่ตอนนี้นะ ก็ 105.47 นะครับทีนี้ไปดูของ WTI เวสเท็กซัสนะครับ
WTI 102.47
102.47 เมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
WTI อยู่ที่ 98 นะ
อ๋อมันปรับขึ้นมา
แล้วก็ขึ้นมานี่ประมาณ 4-5 เหรียญนะ
0.77 ค่ะ
แล้วก็เบรนท์เนี่ยเมื่อวานนี้อยู่ที่ 102 วันนี้ขึ้นมา 105 ขึ้นประมาณสัก 3-4 เหรียญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันโลกกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เป็นขาขึ้นอีกแล้ว
หลังจากที่ WTI ลดต่ำไปกว่า 100 เหรียญ เมื่อวานนี้ อันนี้สัญญาณมาจากไหนผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากจีนหรือเปล่านะ จีนเรื่องที่เซี่ยงไฮ้ติดโควิดกันมาก
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะกระทบต่อการใช้พลังงานใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
จีนนี่เขา
เขาต้องการให้เป็น zero
โควิดต้องเป็นศูนย์นะ
ใช่ค่ะต้องการให้เป็นศูนย์เลยนะคะก็จะบังคับมาตรการออกมาแบบให้พลเมืองนั้นนะคะต้องอยู่กันแบบยังไงอ่ะไม่ให้มีการแพร่เชื้อออกไปเยอะอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะเรื่องของความต้องการใช้พลังงานที่น่าจะลดลงจากประเทศจีน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าดูสถานการณ์ที่มันกระทบโดยตรงณขณะนี้ก็คือรัสเซียกับยูเครน รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียออกมาพูดในลักษณะที่ว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3หรือสงครามนิวเคลียร์มีความเป็นไปได้ ถามว่าเพราะอะไรหรือ ก็เพราะว่าขณะนี้ประเทศกลุ่มนาโต้เนี่ย30 ประเทศนำโดยสหรัฐอเมริกาและประเทศในสหภาพยุโรปเนี่ย เขาส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ มาให้กับยูเครนอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งอาวุธมาให้ยูเครนอย่างไม่มีจำนวนจำกัดเลยนะ
อืม
ส่งไม่จำกัดนี่ส่งมาเป็นแสนล้านเลยนะคิดเป็นเงินไทย
ค่ะ
นะครับส่งอย่างไม่จำกัดแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศบลิงเคน ของสหรัฐ กับใครอ่ะกับ ทางทหารเขาอ่ะของสหรัฐอเมริกานี่ก็มาที่ยูเครน นะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะกลายเป็นสงครามตัวแทนที่ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียบอกว่านี่มันคือสงครามตัวแทนของกลุ่มประเทศนาโต้สงครามตัวแทนก็คือว่านาโต้ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ส่งกำลังทหารเข้ามาฝึกให้ทหารยูเครนนะส่งมาร่วมรบอะไรอีกแล้วหรือเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มารบกับรัสเซีย เพราะฉะนั้นผมว่าสถานการณ์ตรงนี้แหละที่มันทำให้เกิดแรงและกระแสกดดันที่กระทบต่อราคาน้ำมันโดยตรง และความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงมากในขณะนี้ เพราะมันเหมือนกับว่ากลุ่มนาโต้เนี่ยนะครับไม่ได้ยกทัพไปยิงโดยตรงอ่ะแต่ว่ามาหนุนยูเครนอยู่นะครับส่งอาวุธยุทโธปกรณ์สนับสนุนทางการเงินนะครับอังกฤษนี่ก็หนุนเต็มที่เลยนะครับเพราะงั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กดดันเรื่องของราคาน้ำมัน
ค่ะ
ในขณะที่วันที่หนึ่งของเรากลับมาที่ว่าวันที่หนึ่งของเราเนี่ย เขาจะไม่ตรึงน้ำมันไว้ที่30 บาทแล้ว
อืม
เขาจะปล่อยลอยตัวและถ้าวันนี้ปล่อยลอยตัวราคาน้ำมันดีเซลไปอยู่ที่ลิตรละเท่าไหร่นางเอ
กำลังขึ้นอยู่ วันนี้อยู่ที่ 29.94 ทั้งหมดนะคะ
ถ้าปล่อยลอยตัวไปไม่ตรึงแล้ววันที่1 พฤษภา
อาจจะขึ้นไป34ได้นะคะ
ดีเซลจะอยู่ที่ราคาที่แท้จริงคือประมาณ40 บาทต่อลิตรครับ
เพราะเราอุ้มไว้10 บาทประมาณ10 บาท
ใช่เราอุ้มตอนนี้ใช้กองทุนน้ำมันอุ้มเนี่ย10 บาทจากที่เคยอุ้มไปทั้งหมด14 บาทนะสูงสุด14 บาทรัฐใช้กองทุนน้ำมันนี่อุ้มช่วยชาวบ้านอยู่เนี่ย14
อืม
บาทต่อลิตร ทีนี้ถ้าวันนี้ยังอุ้มอยู่ก็ยังอุ้มอยู่ที่10 บาทต่อลิตร นะครับเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลบอกหันไปดูกองทุนน้ำมันมันร่อยหรอไปแล้วอ่ะ และติดลบแล้ว 56,000 อ่ะ นะครับ 56,000 แล้วจะต้องกู้มาเพิ่มอีกที่ติดลบอยู่ณขณะนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นนโยบายจึงกลับมาอยู่ที่จุดที่ว่า จะไม่ตรึงดีเซลแล้วจะปล่อยให้ดีเซลลอยตัวไปที่40 บาทถ้าปัจจุบัน นี่ถ้าวันนี้ขึ้นอีกก็ต้องขึ้นไปอีกถูกไหมต้อง40 บาทกว่าใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่
ขึ้นไปก็ปล่อยให้เราไปว่าต่อไปนี้เราจะไปเติมน้ำมันแล้วก็เติมดีเซลเนี่ยเราจะต้องเติมที่ลิตรละ40 บาทถึง41 บาท
40บวกบวก
40 บวก
อืม
40 บวกก็เหมือนกับคนที่เติมเบนซินวันนี้ก็คือ
ราคาเท่าประมาณนั้นค่ะประมาณ 38 40
เติมก็40 กว่าต่อลิตรใช่ไหมเบนซินนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า เบนซินมันเป็นน้ำมันที่ใช้ในการ ขนเดินทางเป็นหลักอ่ะใช่แหละใช้ในการ เคลื่อนยนต์น่ะนะ
เครื่องยนต์ของรถของประชาชนทั่วไป
รถยนต์ ใช่ใช้กับรถยนต์เป็นหลักแต่ดีเซลเนี่ยมันใช้ทั้งเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องยนต์รถยนต์เดินทางซึ่งจะเป็นต้นทุนในการผลิต
ภาคอุตสาหกรรม อืม
โดยตรงเพราะฉะนั้น ถ้าวันที่1นี้ นะครับพอมาถึงวันไม่ใช่ถ้าพอถึงวันที่1พฤษภาคมปั๊บวันนี้นโยบายชัดเจนก็คือปล่อยดีเซลลอยตัว แต่ปล่อยลอยตัวเนี่ยรัฐบอกว่าจะชดเชย ให้คนละครึ่ง ถ้าขึ้นไปที่40 บาทต่อลิตรตามราคาน้ำมันที่เป็นจริง จาก30ก็เป็น40รัฐก็จะจ่ายให้5บาทต่อลิตร
อืมค่ะ
ประชาชนก็จ่ายไปเพิ่มอีก5บาทต่อลิตร30เป็น35เห็นไหม
ห้า ใช่
พอ30ไป35ช็อกไหมทีเนี้ย
ก็ยังช็อกอยู่แหละ
เข้าสู่ภาวะช็อกครับช็อกก็คือว่าเอาไงดี
เพิ่ม5 บาทอ่ะ
ช็อกก็คือว่าบรรดาผู้ค้าเนี่ย จะถือโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้า นะครับและภาคการขนส่งเขาบอกว่าขึ้นไป1บาทก็จะขึ้น 3% ทุก1บาทขึ้นไป
อือหือ
3% แล้ววันนี้เขาไปรวมตัวกันที่หน้าทำเนียบ
ใช่
นะครับเวลาเนี้ยที่เขานัดหมายกันไปที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเรื่องราคาดีเซลเนี่ย ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยรัฐบาลก็โดยกระทรวงพลังงานโดยท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนาะ
ค่ะ
ให้ทางปลัดกระทรวง พลังงานเนี่ยมาดู ว่า ตกลงขึ้นไหม วันนี้ก็คือไม่เปลี่ยนแปลงจากที่ประกาศไว้วันที่1ดีเซลลอยตัวแต่ว่าจะขึ้นอย่างไร จะขึ้นไปทีเดียว5บาท รัฐจ่ายครึ่งหนึ่งประชาชนจ่ายเพิ่มอีก5บาทจาก30หรือจะจ่ายขึ้นเป็นขั้นบันได
อืม
บอกถ้าขึ้นไป5บาทนี่ กระเทือนแน่ในทางการเมืองเนาะ
ใช่ค่ะ
รัฐบาลก็อยู่ยากแหละพูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะขึ้นเป็นขั้นบันไดก็คือว่า30 32นะ แล้วก็ค่อยๆ 4-5 วันขึ้นครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับขึ้นไปในลักษณะอย่างนี้
ค่อยๆปรับขึ้น
ประเด็นที่จะต้องพูดต่อมาก็คือว่า วันนี้กระทรวงพลังงานเนี่ย ต้องพูดให้ชัด การแถลงข่าวของกระทรวงพลังงานหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกว่าผมฟังแล้วมันยืดยาวแล้วก็ประเด็นไม่ค่อยชัดอ่ะ
อืม
ชาวบ้านฟังแล้วต้องแปล
ยัง
ผมคิดว่าวันนี้ต้องอธิบายให้ชัดทำชาร์ตให้เห็นเลยว่าขณะนี้กองทุนน้ำมันเรามีเท่าไหร่
ค่ะ
เราใช้ไปเท่าไหร่วันละเท่าไหร่ นะครับเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ติดลบเท่าไหร่แล้วเราเอาเงินจากไหน มาอุ้มราคาน้ำมันนะครับที่ลิตรละ10 บาท
อือฮึ
ณขณะนี้ที่อุ้มอยู่ถูกไหม
ค่ะ
เอาเงินมาจากไหน แล้วใช้ไป1เดือนอุ้มเท่าไหร่ทำตารางทำชาร์ตให้เห็นได้ชัดเจนเป็นรูปธรรมแล้ววันนี้ก็ต้องถามกลับมาที่ชาวบ้านว่า เราจะให้รัฐบาลอุ้มต่อไป หรือว่าจะตรึงไว้ที่30 บาท ถ้าตรึงไว้ที่30 บาทรัฐบาลจะต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่
อืม
แล้วเงินตรงนี้รัฐบาลก็ต้องพูดให้ชัดว่าเราไม่มีเงินนะ
ก็ต้องกู้นะ
เราก็ต้องกู้นะ
กู้
ประชาชนว่าไงจะต้องกู้ไหม
กู้เสร็จแล้วมันจะส่งผลอะไรกับประชาชนบ้าง
จะส่งผลกับอะไรกับประชาชนเป็นหนี้สาธารณะเพิ่มใช่ไหม
รับได้ไหมอ่ะยอมรับได้ไหม
ถ้ารัฐไม่กู้ประชาชนต้องใช้ต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้นประชาชนก็อาจจะต้องมากู้เองในรายครัวเรือนไหม เพราะต้นทุนก็สูงขึ้นนะเขาอาจจะต้องกู้ใช่ไหมกับสองก็คือว่า
อืม ค่ะ
รัฐบาลบอกไม่ขึ้นอ่ะปรับไว้ตรงนี้เอาไว้ทรงๆไว้ตรงนี้นะแล้วรัฐบาลจะกู้เอง เพื่อแบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนหรือยังไงผมว่าต้องอธิบายให้ชัดอ่ะ
ของประชาชน
ต้องทำความเข้าใจให้ชาวบ้านแบบ วันนี้เข้าใจและสถานการณ์คลังของประเทศเนี่ย นะครับโดยเฉพาะการจัดเก็บรายได้เนี่ยรายได้แผ่นดินเนี่ยเราจัดเก็บปี65เนี่ยประมาณการไว้ที่ 2.4 ล้านล้าน
อืม
ในขณะที่รายจ่ายประจำเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2.3 ล้านล้านรายจ่ายประจำนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเวลาจะลงทุนปั๊บเนี่ยต้องไปกู้ประมาณ700,000 ล้านตามปีงบประมาณที่ 3.1 ล้านล้าน
อือหือ เมื่อกี้ที่พูดมา 2.4 ล้านล้านกับ 2.3 ล้านล้านมันห่างกันแค่1.1ล้านล้านล้าน1ล้านล้าน
ไม่ใช่ประมาณ100,000น่ะ
อืม
2.4 กับ 2.3 อ่ะถูกไหมรายได้ประมาณ 2.4 ล้านล้านรายจ่ายประจำประมาณ
ใช่ อ๋อใช่ใช่ 100,000 100,000 ล้าน
2.3 ล้านล้านถูกไหม
ใช่ เหลืออยู่ประมาณ100,000
100,000 ล้าน
ใช่
ที่เป็นบวกอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ลงทุนเลยนะงบลงทุน700,000 ล้านจึงต้องกู้
เอามาใช้
เอามาใช้
ไม่งั้นไม่มีเงินลงทุน
ใช่อันนั้นก็คือแผนปีงบประมาณต้องกู้แต่ในขณะเดียวกันในระหว่างการดำเนินการในการบริหารประเทศไปเนี่ยปัญหาราคาน้ำมัน
อือฮึ
ถูกไหม ที่ผ่านมาเรามีเงินกองทุนจากการจัดเก็บเงินจากการเติมน้ำมันของประชาชนใส่กองทุนนี้ไว้นะครับประมาณบาทหนึ่งหรือว่าตอนนี้ก็ลดลงไปเหลือ 0.001 เนี่ยนะประมาณนี้นะครับก็มาใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้พอน้ำมันแพงอุ้มปั๊บเอากองทุนที่เราเคยเก็บไว้เดิมก็มาอุ้มไว้
อือฮึ ค่ะ
พออุ้มไปอุ้มมาไอ้กองทุนนี้หมดไม่พอพอไม่พอปั๊บจะทำยังไงแก้ปัญหาด้วยการลดภาษีลงมา3
ก็ต้องหาเงินก็เข้ามาเติมอือฮึ
บาทสรรพสามิต
ทำไปแล้วใช่
นี่ลดลงไปแล้วแล้วหมดเขต20 พฤษภาคมเดือนหน้า
อ่ะค่ะ
พอลดมาแล้วปั๊บราคาน้ำมันยังสูงอยู่เลยรัสเซียยูเครนมันยิงกันอีกโอเปกมันก็ผลิตน้อยลงความต้องการเศรษฐกิจขยายตัวการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
ทางภาค ทางยุโรปสหรัฐอเมริกาอากาศหนาวก็ใช้
ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นค่ะ
น้ำมันพลังงานเพิ่มขึ้นอีกราคาน้ำมันจึงเพิ่มขึ้นไปอีก โอ้กระทบกระเทือน พอกระทบกระเทือนปั๊บราคาน้ำมันที่มันสูงขึ้นต่อเนื่องจากที่ประมาณ60กว่าเหรียญกลายมาเป็นเคยไปสูงสุดที่เกือบ130เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลในช่วงเดือนกุมภามีนาที่ผ่านมาถูกไหมและตอนนี้ก็ปรับลดลงมานิดหนึ่งถูกไหมประมาณอยู่ที่100บวกตอนนี้นะ104 105ตอนนี้
ค่ะ 120 ค่ะ
แต่ราคาน้ำมันต่อลิตรมันยังสูงอยู่ในขณะที่กองทุนน้ำมันที่เราเคยมีอยู่ 20,000 กว่าล้านกู้มาเป็น 40,000 ตอนนี้ใช้ไปเกิน
อืม
56,000 แล้ว ติดลบ 56,000 แล้ว เพราะงั้น ปัญหาตรงนี้ถ้าเราไม่ขึ้นวันที่1เราจะเอาเงินจากไหนมาอุ้มราคาน้ำมัน ถ้าเราขึ้นวันที่1พฤษภาคมนะครับขึ้นไปตามราคาดีเซลที่แท้จริงลิตรละอีก10บาท ประชาชนจะอยู่อย่างไร
อืม
ซึ่งขณะนี้ที่ค่อนข้างชัดเจนแน่นอนก็คือว่าคงไม่รัฐบาลไม่ปล่อยให้ไปขึ้นไป10บาทหรอกเขาอย่างดีก็ให้ขึ้นไปที่5บาท คือ30ขึ้นแน่ๆเลยไปที่พอวันที่1ปั๊บราคาน้ำมันจาก30บาทเนี่ยนะ
อาจจะเป็น35
จะขึ้นไป35เลย ปัญหาว่ารัฐบาลโดยกระทรวงพลังงานจะยอมให้ขึ้นแบบนี้ไหม
อือฮึ
ซึ่งนักนาทีนี้พูดกันที่ว่า จะยังไม่ให้ขึ้นแบบนั้นแต่จะให้ขึ้นแบบ30เป็น32ขึ้นไปเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นไปแล้วค่อยปล่อยไป
คือให้ประชาชนได้ทำใจเอาไว้ก่อนบ้างนะคะแล้วก็ให้เอาเงินในกระเป๋าออกมาให้น้อยที่สุดน่ะ
แต่ในด้านหนึ่งเราก็ต้องคิดถึงคนที่เติมเบนซินอยู่นะ
ค่ะ ก็เรา
<laughs> ใครที่เติมเบนซินนี่ก็เติมอยู่40กว่านะ
ก็เติมมานานแล้วประมาณนี้
ก็เป็นก็มานานแล้วเหมือนกัน
ก็ใจหายใจคว่ำทีเวลาปั๊มปรับน้ำมันขึ้นลบ80บวก80ลบ 80ว่าเท่าไหร่บวก80นี่สะเทือนเลย
ครับ สะเทือนเพราะงั้นมันก็เป็นช่วงที่เรากำลังจะหนึ่งเราเปิดประเทศมากขึ้นจากแง้มนะครับแง้มกว้างขึ้นประตูตอนนี้เราเปิดกว้างขึ้นเลย
ใช่
<laughs> ถูกไหมเราเปิดกว้างพอเปิดกว้างปั๊บเรามาเจอราคาน้ำมัน
ใช่ ค่ะ
พอเจอราคาน้ำมันปั๊บเนี่ยมันเหมือนกับคนกำลังจะเดินทางพอคิดถึงการเติมน้ำมันก็หยุดไว้ดีกว่าไปแค่นี้พอ
ก็เลยชะลอการเดินทางใช่จริงค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องที่มันเป็นโลกนะมันไม่ใช่แต่ประเทศไทยนะ
เป็นทั้งโลก
สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ทุกประเทศทั่วโลกนะ และสหรัฐอเมริกาพวกอังกฤษพวกเนี้ยพวกฝรั่งเศสพวกเยอรมันอันนี้ก็หนักกว่าเรามากนะ
เพราะเขาเป็นประเทศที่อากาศหนาวต้องใช้น้ำมันพลังงานเยอะมากในการใช้ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ
ครับ ครับ
ต้องเปิดฮีตเตอร์ตลอดเวลา
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพรุ่งนี้อาจจะไม่ขึ้นอีกวันหนึ่งแล้วก็วันมะรืนก็ต้องขึ้นใช
โถ เวลาขึ้นอาจจะขึ้น ถ้าขึ้นทีก็ขึ้นขอสัก40ก็พอ80มันรู้สึกเยอะเกินไปอ่ะ
่ นี่วันนี้ลงเท่าไหร่นะ
80 ค่ะ
ลง 80ก็พอได้อยู่นะ
ลง 80ในกลุ่มเบนซินทั้งหมดนะคะส่วนดีเซลก็ยัง คงที่เดิมอยู่ที่ 29.94 นะคะ
ผมว่าวันนี้ เรากำลังผมไม่ใช่คำว่าผมอาจจะพูดไม่ถูกนะแต่เราผมใช้คำขอใช้คำว่าให้เห็นภาพเรากำลังให้รัฐบาลเนี่ย อุ้มภาระ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดโดยใช้มาตรการทางภาษีถูกไหมเอาเงินภาษีมาอุ้ม
อืม ค่ะ
ช่วยเรื่องราคาน้ำมัน นะครับแล้วพอภาษีไม่พอเราก็ต้องกู้มาถูกไหมอย่างกองทุนน้ำมันนี้ต้องกู้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
นะครับก็ต้องกู้มาอุ้มราคาน้ำมัน ปัญหาก็คือว่า เราจะให้รัฐบาลโอบอุ้มราคาน้ำมันต่อไป หรือจะบอกประชาชนว่าพี่น้องครับเราต้องหนักหน่อยนะตอนนี้นะ
อืม
ตอนนี้เราต้องแบกรับกันเองหน่อย นะครับหรือสองรัฐบาลบอกว่า ประชาชนยอมรับจ่ายค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นนะแล้วก็รัฐบาลจะช่วยครึ่งหนึ่งนะโอเคไหม เพราะปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับว่าประชาชนจะยอมรับในมาตรการที่รัฐ มีนโยบายในวันที่1 พฤษภาคมนี้หรือไม่ คนแม่ฮ่องสอนไปถามคนนราธิวาสไปถามคนอุดรขอนแก่น
เขาใช้แพงกว่าเราใช่ไหมอะ
เขาใช้ 30 กว่าครับ
ใช่เพราะว่าเป็นค่าขนส่ง
ใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆท่านช่วยส่งราคาน้ำมันขึ้นมาให้เราหน่อยได้ไหมว่าที่ท่านอยู่ในราคาน้ำมันท่านเพราะว่า29
ใช่ว่าพี่เติมนี้เท่าไหร่
94 ตังค์หรือตรึงไม่เกิน30นี่เฉพาะคนกรุงเทพปริมณฑลนะ
อืม
ที่ได้ราคานี้นะซึ่ง มันบวกค่าขนส่งไปแล้วแต่ว่าพอไปไกลขึ้นค่าขนส่งมันก็บวกเพิ่มใช่ไหมนี่คือบวกค่าขนส่งท่านต้องเติมน้ำมันบวกค่าขนส่งเข้าไปอีก
ก็จะแพงขึ้นใช่
นะครับและถ้าวันที่1 พฤษภาคมเป็นไปตามนี้จริงๆประชาชนว่าอย่างไร นี่ช่วยกันคิดช่วยกันให้ข้อมูลนะครับเราจะได้สื่อสารบอกต่อกันไปนะครับเพราะเป็นเรื่องที่เราจะต้องร่วมกันรับผิดชอบนะครับ